สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบ้านเดี่ยวรีโนเวทใหม่ สภาพป้ายแดง ตั้งอยู่ตำบลวังม่วง อำเภอวังม่วง จังหวัดสระบุรี ตัวบ้านตั้งอยู่บนที่ดินขนาดใหญ่ถึง หนึ่งร้อยแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ตารางเมตร เมื่อก้าวเข้ามาภายในจะพบกับห้องโถงสูงแบบ Double Volume ให้ความรู้สึกโปร่ง โล่ง สบาย มองทะลุถึงชั้น สอง เสริมบรรยากาศด้วยโคมไฟดีไซน์หรู ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของบ้านให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ฟังก์ชันภายในบ้านออกแบบมาอย่างลงตัว ประกอบด้วย สาม ห้องนอนและ สอง ห้องน้ำ รองรับครอบครัวขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ได้อย่างสบาย พื้นที่จอดรถกว้างขวาง สามารถจอดได้ สี่ถึงห้า คัน เหมาะสำหรับบ้านที่มีหลายคน หรือผู้ที่ต้องการพื้นที่ใช้สอยรอบบ้าน บริเวณหน้าบ้านกว้างขวาง มีสวนและต้นไม้ใหญ่ บรรยากาศเงียบสงบ อากาศดี พร้อมวิวภูเขา เหมาะสำหรับการพักผ่อน ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัว หรือจัดปาร์ตี้เล็กๆ ในวันหยุด บ้านหลังนี้แถมของให้ครบ พร้อมเข้าอยู่ทันที แอร์ใหม่ สี่ เครื่อง ติดตั้งครบทุกห้อง พร้อมตู้เย็น โซฟา โต๊ะกินข้าว โทรทัศน์ และชุดเครื่องครัว ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายได้หลายแสนบาท บ้านหลังนี้อยู่ใกล้ถนนใหญ่ สี่ เลน ทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์ห้า มุ่งหน้าสู่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ เดินทางสะดวก เชื่อมต่อหลายจังหวัด เหมาะทั้งสำหรับอยู่อาศัย และการลงทุนในระยะยาว ทำเล ใกล้องค์การบริหารส่วนตำบลวังม่วง โรงเรียน ตลาดสด และแหล่งงาน ขับรถเพียงประมาณ ยี่สิบ นาที ถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ หากคุณกำลังมองหาบ้านสวย พื้นที่กว้าง ทำเลดี บ้านหลังนี้คือโอกาสที่ไม่ควรพลาด สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทร ศูนย์ แปด สาม ห้า สี่ เก้า สาม ห้า ห้า เก้า ติดต่อคุณแอปได้เลยค่ะ